ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนำเสนอผลงาน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC AWARD ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยม ด้านการครองตน ข้าพเจ้ามีความรักและเมตตาต่อนักเรียน เอาใจใส่ช่วยเหลือนักเรียน ยกย่องชมเชยและให้กำลังใจแก่นักเรียนทุกคน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียน มีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตน เพื่อปฏิบัติหน้าที่ให้มีคุณภาพถูกต้อง ครบถ้วนสมบูรณ์ มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เยี่ยมบ้านสัมภาษณ์ สอบถาม นำข้อมูลนักเรียนไปใช้ช่วยเหลือพัฒนานักเรียนเพื่อป้องกัน แก้ปัญหาและพัฒนาให้แก่นักเรียนอย่างทั่วถึงและสม่ำเสมอ ใช้หลักคุณธรรมในการปฏิบัติงาน มีการให้ความรู้และจัดกิจกรรมส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ รักษาระเบียบวินัยและเคารพกฎหมาย ปฏิบัติตามคุณธรรมของศาสนาละเว้นต่อการประพฤติชั่ว และไม่ลุ่มหลงอบายมุข มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ ด้านการครองคน ข้าพเจ้าทำงานร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี จนเป็นที่รักใคร่และชื่นชมของเพื่อนร่วมงาน ให้ความสำคัญและเข้าร่วมกิจกรรมทางวิชาการ เป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ อุทิศเวลาในการปฏิบัติกิจกรรมอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่งานในหน้าที่องค์กรอย่างสูงสุด ด้านการครองงาน ข้าพเจ้ารักและศรัทธาในงานที่ทำ มีความขยันหมั่นเพียรในการทำงาน มีความเอาใจใส่ต่องานที่ทำ หมั่นตรวจสอบข้อบกพร่องของการทำงานและปรับปรุงให้ดีขึ้น มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานตามภารกิจที่รับมอบหมายจนเกิดความสำเร็จ ไม่เคยขาดงาน มีจำนวนวันลาในปีการศึกษา 2565 และ 2566 ไม่เกิน 2 ครั้งต่อภาคเรียน และไม่เกิน 4 ครั้งต่อปีการศึกษา มีชั่วโมงการสอน 17 คาบต่อสัปดาห์ ซึ่งเป็นไปตามที่กคศกำหนด ข้าพเจ้ามีผลงาน มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดทำแผนพัฒนาตนเอง ID Plan ข้าพเจ้ามีผลงานที่เกิดจากการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีผลการประเมินมาตรฐานที่ 10 อยู่ในระดับดี มีงานวิจัยในชั้นเรียนที่สำเร็จและเผยแพร่แล้ว ข้าพเจ้าได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นที่ยอมรับในวงวิชาชีพและสังคม ได้รับเชิญให้เป็นวิทยากร ได้รับคัดเลือกให้แสดงผลงานตนเองในระดับชาติ การประเมินตัวชี้วัดเฉพาะ องค์ประกอบที่ 1 คุณลักษณะของครูและการจัดการเรียนรู้ ตัวชี้วัดที่ 1 คุณลักษณะของครู มีลักษณะประชาธิปไตย ใช้เทคนิคและทักษะการสอนเหมาะสม ปกครองชั้นเรียนด้วยความยุติธรรม มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อนักเรียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ตัวชี้วัดที่ 2 การวางแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา วิเคราะห์ความพร้อมของสื่ออุปกรณ์ ออกแบบการเรียนรู้ที่เน้นบูรณาการ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ตัวชี้วัดที่ 3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ คำนึงถึงธรรมชาติสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล จัดกิจกรรมหลากหลายเหมาะสมกับผู้เรียน องค์ประกอบที่ 2 การจัดการชั้นเรียนและการวัดประเมินผล ตัวชี้วัดที่ 1 การจัดการชั้นเรียน มีการติดตามพฤติกรรมของนักเรียน จัดชั้นเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สร้างบรรยากาศให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ เตัวชี้วัดที่ 2 การจัดบรรยากาศทางกายภาพ จัดสถานที่อำนวยความสะดวกสนองต่อการจัดกิจกรรมต่างๆ จัดสื่ออุปกรณ์สอดคล้องกับกิจกรรม ตัวชี้วัดที่ 3 การวัดผลและประเมินผล ใช้วิธีการวัดและประเมินผลอย่างหลากหลาย นำผลการประเมินมาพัฒนาการจัดการชั้นเรียน การประเมินตัวชี้วัดร่วม องค์ประกอบที่ 1 ผลที่เกิดกับผู้เรียน นักเรียนผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ประพฤติปฏิบัติตนตามจุดเน้นของสถานศึกษา ได้รับรางวัลการยกย่องเชิดชูเกียรติในระดับเขตพื้นที่การศึกษาและระดับจังหวัด นักเรียนมีผลงานชิ้นงานภาระงานครบถ้วนตามที่ครูกำหนด มีคุณภาพตามเกณฑ์ระดับดีขึ้นไป มีการเผยแพร่ผลงานนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับภาค องค์ประกอบที่ 2 ผลการพัฒนาตนเอง ตัวชี้วัดที่ 1 เป็นแบบอย่างและเป็นที่ยอมรับจากบุคคลอื่น ๆ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองในด้านคุณธรรมจริยธรรม การพัฒนาจิต ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในหน้าที่ราชการและส่วนตน ประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขัน ในระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด และระดับชาติ องค์ประกอบที่ 3 การดำเนินงานผลงานที่เป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่ 1 การนำองค์ความรู้จากการได้รับการพัฒนา หรือการพัฒนาตนเองไปใช้ประโยชน์ ข้าพเจ้านำรูปแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กระบวนการเรียนรู้แบบร่วมมือ ด้วยเทคนิค STEPS ร่วมกับกระบวนการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ของโพยาภายใต้น้ำแร่โมเดล นำไปพัฒนานักเรียนให้มีความรู้ ทักษะกระบวนการ และเจตคติที่ดี มีการเชื่อมโยงและนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน จนสามารถพัฒนานักเรียนได้อย่างรอบด้าน ทำให้นักเรียนประสบผลสำเร็จ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงขึ้น และได้รับรางวัลในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับจังหวัด และระดับชาติ ตัวชี้วัดที่ 2 การแก้ปัญหาและการพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนโดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน โดยใช้นวัตกรรมทางการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และโดยใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ กรณีนักเรียนที่มีปัญหา ได้แก้ปัญหาโดยการพูดคุยกับนักเรียนเพื่อหาแนวทางการแก้ปัญหา ขับเคลื่อนผ่านโครงการคุณธรรมจริยธรรมของฝ่ายกิจการนักเรียน กรณีนักเรียนกลุ่มปกติ ได้พัฒนานักเรียนด้านความเป็นผู้นำและผู้ตาม ใช้กิจกรรมการส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ กรณีนักเรียนกลุ่มมีความเป็นเลิศ ได้ทำการส่งเสริมให้นักเรียนแสดงความสามารถของตนเองในโอกาสต่างๆ ส่งเสริมให้เป็นผู้นำในการพัฒนาเพื่อนๆและองค์กร และทั้งหมดนี้คือการจัดการบริหารชั้นเรียนที่ข้าพเจ้าพยายามสร้างสรรค์ให้เกิดขึ้นภายใต้แนวความคิดที่ว่า การจัดการเรียนการสอนต้องคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ตลอดจนการจัดบรรยากาศการเรียนรู้ที่เหมาะสม ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข มีทัศนคติที่ดี รักในรายวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มมากขึ้น ขอบคุณค่ะ